พิธีกรรม ด้านคงกระพันสำนักเขาอ้อ วัดเขาอ้อเป็นแหล่งวิทยาคมทางไสยศาสตร์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณ พระเกจิอาจารย์ผู้สืบต่อวิชาทางไสยศาสตร์ ต่างก็เป็นที่พึ่งที่เคารพและศรัทธา ของประชาชนทั่วไป เช่น พระอาจารย์ทองเท่า พระอาจารย์เอียด พระอาจารย์นำ พระอาจารย์ศรีเงิน พระอาจารย์คง และพระอาจารย์ปาน พิธีกรรมทางไสยศาสตร์ ความเชื่อทางไสยศาสตร์ของสำนักวัดเขาอ้อ ที่สำคัญและถือเป็นหลักนิยมใช้ประกอบพิธีกรรมให้สานุศิษย์ และประชาชนที่ศรัทธาโดยทั่วไป มีสี่พิธีคือ พิธีเสกว่านให้กิน พิธีหุงข้าวเหนียวดำ พิธีเสกน้ำมันงาดิบ พิธีแช่ว่านยา นอกจากนี้ ก็ยังมีพิธีอื่นๆอีกหลายอย่างเช่น พิธีสอนให้ชักยันต์ด้วยดินสอและการสร้างพระเครื่องรางของขลัง วิชาดูฤกษ์ยาม ตำรารักษาโรคภัยไข้เจ็บจากสมุนไพร และการรักษาด้วยคาถาอาคม พิธีเสกว่านให้กินหมายถึง การนำเอาว่าน ที่เชื่อว่ามีสรรพคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันชาตรี หรือทางด้านมหาอุด มาลงอักขระเลขยันต์ทางเวทมนต์คาถา แล้วนำไปให้พระอาจารย์ผู้ชำนาญเวท ปลุกเสกด้วยอาคมกำกับอีกครั้งหนึ่ง ว่านที่นิยมใช้ในพิธีกรรมนี้ได้แก่ ว่านขมิ้นอ้อย ว่านสบู่เลือด ว่านสีดา ว่านเพชรตรี ว่านเพชรหน้าทั่ง ต้นว่านเหล่านี้เชื่อกันว่า มีเทพารักษ์คอยคุ้มครองรักษา พันว่านบางชนิด ต้องนำไปทำพิธีกินในสถานที่พบที่นิยมมากได้แก่ การกินว่านเพชรหน้าทั่ง การทำพิธีกินต้องหาเลิกยามเสียก่อน เมื่อได้เลิกแล้ว พระอาจารย์จะนำสายสิญจน์ไปวนไว้รอบต้นว่าน แล้วก็ตั้งหมากพลูบูชาเทพารักษ์ ปลุกเสกอาคมทางหลักไสยศาสตร์ เมื่อเสร็จพิธีแล้วนำมาแจกให้กิน เชื่อกันว่า จะทำให้ผู้นั้นเป็นคนอยู่ยงคงกระพันชาตรี การเสกว่านให้กิน เมื่อสิ้นพระอาจารย์ทองเท่าแล้ว นิยมไปทำกันที่วัดดอนศาลา โดยมีพระอาจารย์เอียด เจ้าอาวาสวัดดอนศาลา เป็นผู้ประกอบพิธี เช่นการประกอบพิธีกินว่านหน้าทั่ง เมื่อวันพุธขึ้นเจ็ดค่ำเดือนห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม มีพระอาจารย์นำแก้วจันทร์ สมัยยังเป็นคารวาส จะเป็นผู้หาเลิกยาม สอง พิธีหุงข้าวเหนียวดำ นิยมทำพร้อมกับพิธีเสกน้ำมันงาดิบ ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่า กินเหนียวกินมัน แต่ละปีจะประกอบพิธีกินสองครั้งก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้า และวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พิธีหุงข้าวเหนียวดำ หมายถึง การนำเครื่องยาสมุนไพร หรือว่านชนิดต่างๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดชนิด นำมาผสมกันแล้วจึงต้มเอาน้ำยา มาใช้หุงข้าวเหนียวดำ การประกอบพิธีนิยมทำกันภายในอุโบสถมากกว่าสถานที่อื่นๆในสมัยก่อน นิยมทำกันในถ้ำฉัตรทัน หม้อและไม้ฟืนทุกอัน จะต้องลงอักขระเลขยันต์กำกับด้วยเสมอ พระอาจารย์ผู้ประกอบพิธี จะเริ่มปลุกเสกตั้งแต่จุดไฟ จนกระทั่งข้าวเหนียวในหม้อสุกแล้วนำข้าวเหนียวที่สุกแล้วไปประกอบพิธีปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง จนเสร็จพิธี พิธีกินข้าวเหนียวดำจะทำพิธีกันภายในอุโบสถ ก่อนกิน ถ้าสานุศิษย์คนใดไม่บริสุทธิ์ต้องทำพิธีสะเดาะหรือเรียกว่าพิธีการเกิดใหม่ หรือพิธีบริสุทธิ์ตัว เพื่อให้ตัวเองบริสุทธิ์จากสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เมื่อถึงเวลาเลิกกินข้าวเหนียวดำ สานุศิษย์จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นนุ่งด้วยผ้าขาวม้าแบบโจงกระเบนไม่ใส่เสื้อ แล้วก็เข้าไปกราบพระอาจารย์ผู้ประกอบพิธีสามครั้งเสร็จแล้วพระอาจารย์จะให้นั่งชันเข่าบนหนังเสือ เท้าทั้งสองเหยียบบนเหล็กกล้าหรือเหล็กเพชร ปิดศีรษะด้วยหนังหมี มือทั้งสองก็วางไว้บนหลังเท้าของตัวเอง พระอาจารย์จะใช้มือซ้ายกดมือทั้งสองเอาไว้ พร้อมกับภาวนาพระคาถา ส่วนมือขวาปั้นข้าวเหนียวดำเป็นก้อน ป้อนให้ศิษย์ครั้งละหนึ่งก้อน แล้วปล่อยมือศิษย์ที่กดไว้บนหลังเท้า มือทั้งสองของศิษย์จะลูบขึ้นไปตั้งแต่หลังเท้าจนทั่วตัวจดใบหน้า การลูบขึ้นนี้เรียกว่าการปลุก เสร็จแล้วลูบลง เอามือทั้งสองไปวางไว้บนหลังเท้าทั้งสองเช่นเดิม โดยกะประมาณว่า กินข้าวเหนียวก้อนแรกหมดคำพอดี สำหรับผู้ที่ไม่เคยกินอาจจะกลืนลำบากสักหน่อย เนื่องจากว่าข้าวเหนียวนั้นจะมีรสขมมาก บางคนป้อนก้อนแรกถึงกับอาเจียนออกมาก็มี แต่ถ้ากลืนก้อนแรกจนหมดได้ ก้อนต่อไปก็จะไม่มีปัญหา พระอาจารย์จะป้อนจนครบสามก้อน ในแต่ละครั้งจะลูบขึ้นลูบลง เช่นเดียวกับครั้งแรก แต่ครั้งที่สามนั้น เมื่อศิษย์กินข้าวเหนียวหมดแล้ว พระอาจารย์จะใช้มือซ้ายกดมือทั้งสองไว้ที่เดิม หัวแม่มือขวาสะกิดสะดือศิษย์ทำทักษิณาวัตรสามรอบ พร้อมกับภาวนาพระคาถาไปด้วย เป็นการผูกอาคม สำหรับคุณค่าของการกินข้าวเหนียวดำ สานุศิษย์ของสำนักเขาอ้อ เชื่อกันว่า ใครกินได้ถึงสามครั้ง จะทำให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีเป็นมหานิยม และยังเป็นยาแก้โรคปวดหลัง ปวดเอวได้เป็นอย่างดี สาม พิธีเสกน้ำมันงาดิบ การเสกน้ำมันงาดิบ ต้องมีเครื่องบูชาครู เช่นเดียวกับการหุงข้าวเหนียวดำ คือหมากเก้าคำ ดอกไม้เก้าดอก เทียนหนึ่งเล่ม ธูปสามดอก สายสิญจน์ หนังเสือ หนังหมี เอาวางไว้ที่หน้าเครื่องบูชา การเสกน้ำมันส่วนใหญ่นิยมใช้น้ำมันงาดิบ หรือน้ำมันยางแดงผสมว่าน พระอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมก็จะนั่งบริกรรมพระคาถาจนน้ำมันแห้งเป็นขี้ผึ้ง เรียกว่าพิธีตั้งมั่น เมื่อเสกจนน้ำมันแห้งแล้ว พระอาจารย์จะทำพิธีป้อนน้ำมันให้สานุศิษย์แบบเดียวกับพิธีป้อนข้าวเหนียวดำ คือผู้ที่จะกินต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ ไม่เคยผิดศีลข้อกาเมมาก่อน ถ้าบุคคลใดไม่บริสุทธิ์ ต้องให้พระอาจารย์ทำพิธีบริสุทธิ์ตัว หรือพิธีสะเดาะเสียก่อน เสร็จแล้วก็ทำเช่นเดียวกันกับการกินข้าวเหนียวดำ โดยพระอาจารย์ผู้ประกอบพิธี จะป้อนน้ำมันให้กินสามช้อน แต่ละช้อนมีขมิ้นอ้อยหนึ่งชิ้น เมื่อกินช้อนที่สามหมด พระอาจารย์จะตักน้ำมันมาทาบนฝ่ามือทั้งสองของลูกศิษย์ แล้วเขียนตัวอักขระตัว นะโม ข้างละหนึ่งตัว จับมือศิษย์ทั้งสองประกบกันละเลงให้น้ำมันทั่วฝ่ามือ แล้วนำไปทาบนหลังเท้าทั้งสองข้าง ข้างละมือ พร้อมกับพระอาจารย์จะปลุกเสกคาถากำกับไปด้วย ต่อจากนั้น ก็จะใช้มือลูบขึ้นและลูบลงเช่นเดียวกับการกินข้าวเหนียวดำ เสร็จแล้วมือซ้ายของอาจารย์ จะกดมือทั้งสองเอาไว้ หัวแม่มือขวาจะกดสะดือศิษย์เอาไว้เช่นเดียวกับการกินข้าวเหนียวดำ เพื่อเป็นการผูกอาคมก็จึงเป็นอันเสร็จพิธีการกินน้ำมันงาดิบ คุณค่าการกินน้ำมันงาดิบของสำนักวัดเขาอ้อเชื่อกันว่า มีคุณค่าทางด้านอยู่ยงคงกระพันมีเมตตามหานิยมแต่มีข้อห้ามเอาไว้ว่า ถ้าผิดลูกผิดเมียผู้อื่นเมื่อใด น้ำมันที่กินเข้าไป จะไหลออกมาตามขุมขนจนหมดสิ้น และถ้าจะกินน้ำมันใหม่ก็ต้องทำพิธีสะเดาะใหม่อีกครั้งหนึ่ง สี่ พิธีแช่ว่านยา เป็นพิธีกรรมชั้นสูงทางไสยศาสตร์ของสำนักวัดเขาอ้อ การแช่ว่านยาหมายถึง การที่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ลงไปนอนแช่ในน้ำว่านยา ที่ได้ทำพิธีปลุกเสกตามหลักวิชาไสยศาสตร์ จากพระอาจารย์ผู้เรืองอาคม จุดประสงค์ก็เพื่อให้ตนเองอยู่ยงคงกระพันชาตรี วัดเขาอ้อจึงได้นามอีกอย่างหนึ่งว่า วัดพระอาจารย์หลัง หลายคนเชื่อกันว่า วัดเขาอ้อเป็นต้นตำรับพิธีการแช่ยา สำหรับรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเช่น โรคผิวหนัง กลากเกลื้อน และโรคคันต่างๆเพราะในอดีตชาวบ้านมักจะเป็นโรคผิวหนังกันมากซึ่งต้องรักษาด้วยการอาบว่านสมุนไพรหากมิหายก็ต้องทำการแช่ว่านโดยการนอนแช่ในรางว่านยาทั้งตัวเพื่อให้ยาสมุนไพรซึมเข้าไปในเนื้อหนังซึ่งต่อมาผู้คนที่แช่ว่านยาสมุนไพรเพื่อรักษาโรคผิวหนัง เกิดอยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้าก็เกิดขึ้น จึงเกิดเสียงล่ำลือออกไปกลายเป็นว่า เพราะว่านยาที่แช่ ทำให้อยู่ยงคงกระพัน ชาวบ้านจึงพากันไปแช่ว่านยาที่วัดเขาอ้อ จึงทำให้วัตถุประสงค์ของการแช่ว่านยาเปลี่ยนไปจากเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บ กลายมาเป็นเพื่อให้อยู่ยงคงกระพันด้วย ต่อมาเมื่อมีลูกศิษย์มากขึ้น พิธีการนี้ ก็แพร่หลายออกไปตามวัดต่างๆเช่น วัดดอนศาลา วัดบ้านสวน วัดเขาแดงออก วัดยาง วัดปากสะเป็นต้น เนื่องจากพิธีกรรมแช่ว่านยาเป็นพิธีที่ใหญ่มากและเป็นพิธีชั้นสูงของสำนักวัดเขาอ้อ และค่อนข้างทำได้ยากลำบาก เครื่องบูชาครูจึงต้องมีมากเป็นธรรมดา คือหัวหมู บายสีใหญ่ ยอดบายสี ต้องสวมแหวนทองคำหนักหนึ่งบาท หมากพลู ธูปเทียนดอกไม้ และมีหนังเสือหนังหมี เหล็กกล้าเป็นเครื่องประกอบ ในสมัยก่อนพิธีแช่ว่านยา ได้ประกอบพิธีกรรมกันภายในถ้ำฉัตรทัน ราวๆเดือนห้าและเดือนสิบของทุกๆปี ซึ่งภายในถ้ำนั้น ก็จะมีอ่างใหญ่ติดอยู่กับพื้นถ้ำด้านซ้าย อ่างแช่ว่านยานี้ มีลักษณะยาวรีคล้ายอ่างอาบน้ำแต่เป็นการขุดเจาะลงในแผ่นหินของถ้ำต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พระอาจารย์ปานปาลธรรมโม อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อ ได้สร้างรางรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยอิฐโบกปูนขนาดความกว้าง สองร้อยสิบห้า เซนติเมตร สูง หกสิบห้า เซนติเมตร ตั้งอยู่บนบริเวณเชิงเขาอ้อ หน้าถ้ำไทร ความเชื่อเกี่ยวกับการแช่ว่านยา ศิษย์วัดเขาอ้อและชาวบ้านทั่วไป ก็มีความเชื่อกันว่า ผู้ที่ได้ผ่านขั้นตอนพิธีกรรมแช่ว่านยา จะทำให้บุคคลนั้นมีตบะ มีอำนาจอย่างเสือ อดทนอย่างหมี และเข้มแข็งอย่างเหล็กกล้า แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง รวมถึงสามารถแก้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เป็นอย่างดี และมีความเชื่อว่า ผู้ที่ได้ผ่านพิธีแช่ว่านยาตั้งแต่สามครั้งขึ้นไป จะทำให้ร่างกายอยู่ยงคงกระพันต่ออาวุธทุกชนิด แต่ก็มีข้อห้าม คือห้ามกินปลาไหล มะละกอ ผักใต้บ่อทุกชนิด ผักตำลึง และห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น สิ่งเหล่านี้หากปฏิบัติไม่ได้ ก็จะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์เสื่อมลง ต้องไปทำพิธีใหม่ การแช่ว่านยาครั้งหนึ่งหนึ่งนั้น ขึ้นอยู่กับฤกษ์ยาม และความอดทนของผู้แช่ว่านยา ซึ่งในแต่ละครั้งนั้น ต้องลงไปนอนแช่ว่านยา อย่างน้อยเป็นเวลาสามวัน อย่างมากไม่เกินเจ็ดวัน ซึ่งในตลอดชีวิตของคนคนหนึ่ง สามารถลงแช่ว่านยาได้ไม่เกินเจ็ดครั้ง